MEA ครับเอ่อออกมาเตือนประชาชนอย่าดัดแปลงมิเตอร์ไฟฟ้าหรือว่าลักลอบใช้ไฟฟ้าเสี่ยงผิดกฎหมายนะครับแล้วก็อันตรายถึงชีวิตถูกดำเนินคดีทั้งจำทั้งปรับครับ นายคมกริช สาคริกผู้อำนวยการฝ่ายสื่อสารองค์กรการไฟฟ้านครหลวงหรือว่า MEA นะครับเตือนประชาชนระมัดระวังการกระทำที่เข้าข่ายละเมิดการใช้ไฟฟ้าหรือว่าดัดแปลงอุปกรณ์ไฟฟ้าอย่างเช่นการต่อไฟตรงไม่ผ่านมิเตอร์หรือดัดแปลงมิเตอร์เพื่อลดหน่วยการใช้ไฟซึ่งเป็นความผิดตามกฎหมายเสี่ยงเป็นอันตรายต่อชีวิตทรัพย์สินและอาจจะกระทบต่อระบบจำหน่ายไฟฟ้าในพื้นที่ซึ่งเครื่องวัดหน่วยไฟฟ้าหรือว่ามิเตอร์ถือว่าเป็นทรัพย์สินของ MEA การแก้ไขหรือว่าดัดแปลงถือว่าเป็นการลักทรัพย์ของหน่วยงานและหากตรวจพบจะถูกดำเนินคดีตามกฎหมายอย่างเคร่งครัด ทั้งนี้หากประชาชนพบเห็นการลักลอบใช้ไฟฟ้าการดัดแปลงมิเตอร์หรือว่ากลุ่มบุคคลต้องสงสัยให้รีบแจ้งได้ที่ MEA Call Center โทร หนึ่งหนึ่งสามศูนย์ หรือผ่าน ไลน์ โอ เอ MEA Connect at MEA Thailand นะครับตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเพื่อให้เจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบทันทีพร้อมกับแนะนำให้ตรวจสอบบัตรประจำตัวเจ้าหน้าที่ MEA ทุกครั้งก่อนอนุญาตเข้าตรวจงานและหากพบข้อมูลผิดปกติเรื่องค่าไฟให้รีบติดต่อ MEA ตรวจสอบโดยด่วนครับ